พอลองคิดดูดีๆ คำพูดของศาสตราจารย์หลินมีเหตุผลมากจริงๆ มองจากมุมจิตวิทยา ตอนนี้เราเป็นเหยื่อที่ คนที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องสนใจที่สุด เราดึงความสนใจจากพวกเขามาได้ ตราบใดที่เขายังจัดการเราไม่ได้ คนอื่นก็จะยังปลอดภัย ถึงหลายปีมานี้เราจะทำให้หลายคนขุ่นเคือง แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเล่นแรงขนาดนี้เลย ตัวการที่อยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนี้คือใครกันแน่นะ หมอชิน มา มานี่สิครับ คุณปูลี มีอะไรเหรอคะ หมอชิน ผมเขียนบทครับ ตลอดหกเดือนที่ผ่านมาคุณช่วยเหลือผม ดูแลผมมาตลอด ขอบคุณมากจริงๆ เมื่อต้นปีก่อนพวกเรากับเพื่อนในวงการอีกสองสามคนทำละครอ้างอิงจากบท เรื่องของคุณขึ้นมา จะเริ่มฉายคืนนี้ต้องกลบข่าวแย่ๆของคุณในช่วงนี้ได้แน่นอนครับ การดูแลพวกคุณเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว พวกคุณชมฉันเกินไปแล้วค่ะ คุณคิดว่าหมอ เป็นเหมือนคุณกันทุกคนเหรอครับ ที่เป็นน้ำใจจากพวกเรา อย่าปฏิเสธเลยนะครับ อีกอย่างผมก็เก็บค่าบทแล้ว ในตอนที่ผมทำเรื่องนี้ ไม่นึกเลยว่าเรื่องจะฉายตรงกับช่วงที่คุณต้องการความช่วยเหลือพอดี เพราะเงินคุณไม่ต้องเกรงใจหรอกนะครับ ใช่ครับใช่ครับ พวกเราดีใจมากที่พลอยได้ช่วยคุณไปด้วย คุณ คุณเป็นคนดี คุณไม่ใช่คนเลวร้าย พวก พวกเขาไม่ควร ไม่ควรว่าคุณ ถ้าจะบอกว่าไม่ประทับใจก็คงเป็นการโกหก นี่เราสะสมแต้มบุญมากี่ชาติกันนะ ถึงมาเจอคนไข้ที่เป็นห่วงเราขนาดนี้ ขอบคุณพวกคุณนะคะ คงต้องทุ่มเทไปไม่น้อยแน่ๆ ถึงเลื่อนให้ละครเรื่องนั้นมาฉายช่วงนี้พอดี บางทีอาจจะต้องใช้เงินจำนวนไม่น้อยเลยด้วย เราไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาเลย สิ่งที่เราทำได้มีแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ช่วยให้พวกเขาหายป่วยให้เร็วที่สุด หลังจากละครเรื่องความเมตตาของคุณหมอออกอากาศ คนใกล้ตัวเราต่างก็รู้ว่าบทของเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเรา สวัสดีค่ะหมอชิน สวัสดีค่ะ หมอชิน เหนื่อยหน่อยนะคะ หมอชิน แม้ว่าเราจะเขินจนไม่กล้าดูละครเรื่องนั้น แต่ก็ยังรู้สึกได้ว่าหลังจากที่ละครเรื่องนั้นเริ่มฉาย ความคิดเห็นที่วิพากษ์วิจารณ์เราในสังคมช่วงก่อนหน้านี้ก็เปลี่ยนไป เมื่อก่อนมีแต่คนตั้งคำถามและประณาม ตอนนี้กลายเป็นว่ามีแต่คนชมสถานการณ์เปลี่ยนไป หน้ามือเป็นหลังมือ ทำให้เรารู้สึกไม่ชินเลย แถมเสี่ยวอันยังคอยชมเราทุกวัน เอาละครแต่ละตอนมาให้เราดู สิ่งที่เปลี่ยนไปพร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์คือคนไข้ เริ่มมีคนไข้มาขอให้เราตรวจที่แผนกศัลยกรรมแล้ว ถึงผู้ป่วยบางคนจะแกล้งมารักษาเพื่อแอบถ่ายรูปเราตอนทำงานก็เถอะ ปวดหมอง แต่ว่าละครเรื่องนี้ก็ช่วยทำให้ข่าวด้านลบของโรงพยาบาลลดน้อยลง และช่วยประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลหยาเต๋อได้ดีมากทีเดียว วันเวลาผ่านไปอย่างราบรื่น ตอนแรกที่คิดว่าเรื่องจะจบลงแค่นี้ ปรากฏว่า หัวหน้าเรียกฉันมามีเรื่องอะไรเหรอคะ ไม่ทราบว่าคุณคือหมอฉินใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรเหรอคะ เราได้รับแจ้งว่าพบศพชายคนหนึ่งในโกดังเขตชานเมือง เลยอยากเชิญคุณไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจค่ะ ศพผู้ชายเกี่ยวข้องอะไรกับฉันคะ เขาคือคนที่คุณช่วยไว้ที่สี่แยกทางใต้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เขาเสียชีวิตแล้วเหรอคะ ค่ะ ฉันชื่อเฉิงเจียเสีย เป็นหมอนิติเวชในสังกัดโรงพยาบาลของพวกคุณ ท่านนี้คือจางหยางเป็นผู้บังคับการตำรวจกองทะเบียนประวัติอาชญากรของเขตเรา คุณเรียกเขาว่าสารสารวัตรจางก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ รบกวนคุณช่วยบอกลักษณะส่วนสูง น้ำหนัก และสภาพของผู้บาดเจ็บในอุบัติเหตุทางรถยนต์หน่อยได้ไหมคะ ผู้บาดเจ็บเป็นชายวัยกลางคน หน้าเหลี่ยมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า น้ำหนักอยู่ระหว่าง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า กิโลค่ะ บาดเจ็บสาเหตุสาหัสที่ท้ายทอย ซี่โครงหักสองซี่ อวัยวะภายในเสียหาย ความรุนแรงของอาการยังต้องรอวินิจฉัย ตามที่คุณบอกมา อาการบาดเจ็บของเขารุนแรงมาก ไม่มีทางที่จะเคลื่อนไหวเองได้เลย และเป็นไปไม่ได้ที่จะหายตัวไปภายใต้สายตาของสาธารณชน เรื่องนี้ฉันก็สงสัยเหมือนกันค่ะ รายการการผ่าตัดของหมอประจำแผนกฉุกเฉินที่รับผิดชอบเขียนขึ้นตอนนั้น ระบุไว้ว่าคนคนนั้นถูกส่งมาโรงพยาบาล อีกอย่างนี่เป็นรูปที่หมอท่านนั้นส่งมาให้ฉันค่ะ รายงานการผ่าตัดที่อยู่ในรูปเป็นคนละฉบับกับที่อยู่บนฐานข้อมูลตอนนี้ ฉันรู้สึกว่าต้องมีใครแอบสับเปลี่ยน รายงานการผ่าตัดกับใบรับรองแพทย์ของเขาแน่ๆ เรื่องพวกนี้ที่คุณพูดมีความเป็นไปได้จริง ตำรวจในกองทะเบียนประวัติอาชญากรกับนักอาชญาวิทยาของเราก็ทำได้ แค่หาแฮกเกอร์สักคนมาแฮกเกอร์คอมพิวเตอร์เพื่อนร่วมงานของคุณก็แก้ไขในใบรับรองแพทย์กับรายการการผ่าตัดได้แล้ว ส่วนตัวบันทึกที่เขียนด้วยลายมือแค่ลอกออกมาชุดหนึ่งก็พอ อีกอย่างผู้บาดเจ็บคนนั้นไม่ถือว่าหายตัวไปต่อหน้าทุกคนสักนิดสักทีเดียว เวลาในโลกของคุณคือสามทุ่มกว่า โดยทั่วไปแล้วถ้าถึงเวลาเลิกงานโรงพยาบาลจะเปิดกล้องวงจรปิด บริเวณมุมที่ลับตาคนไว้หลายตัว ส่วนหมอกับพยาบาลก็จะเดินตรวจคนไข้ได้เป็นเวลาเหมือนกัน ขอแค่จับทางกฎเกณฑ์พวกนี้ได้ การจะพาตัวคนคนหนึ่งออกมาไม่ใช่เรื่องยากหรอกค่ะ คุณหมายความว่า เราจะเริ่มหาเบาะแสจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลของพวกคุณก่อนแล้วกัน คุณทราบไหมคะ ว่าบุคลากรในโรงพยาบาล รู้ว่าผู้ป่วยคนนั้นหายตัวไปได้ยังไง เรื่องนั้นพวกเขาไม่ได้บอกฉันเลยค่ะ อืม ฉันว่า ฉันกับสารวัตรจ้างถามมาได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวฉันพาคุณไปดูร่างคนคนนั้นที่ห้องผ่าตัด ค่ะ ห้องผ่าตัด เขาคือคนที่คุณช่วยไว้ในตอนนั้นค่ะ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโกดังแถบชานเมืองเป็นคนพบศพเขา เขาถูกคนเอาไปทิ้งที่นั่นเหรอคะ ก่อนที่จะรู้ผลทุกข้อสันนิษฐานเป็นไปได้ทั้งนั้นค่ะ ที่ฉันพาคุณมาด้วยวันนี้ไม่ใช่แค่จะให้คุณช่วยตรวจสอบอาการบาดเจ็บภายนอกของผู้ตายอย่างเดียว แต่มีอีกเรื่องที่ฉันอยากให้คุณช่วยยืนยันหน่อย อะไรเหรอคะ จากเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ พวกเราคิดว่าเราควรปรากฏตัวเร็วกว่านี้ เสียชีวิตเร็วกว่านี้ แบบนั้นจะได้ส่งผลเสียกับคุณมากกว่า เขามาเสียชีวิตเอาตอนนี้ไม่ได้ช่วยจุดประสงค์อะไรเลย เป็นการตายเสียเปล่า ถ้าวางแผนมานานแล้ว ถ้างั้นเขาเสียชีวิตก่อนที่ละครเรื่องความเมตตาของคุณหมอ ที่ถ่ายขึ้นโดยอ้างอิงจากเรื่องราวของคุณจะเกิดผลลัพธ์ที่ต่างออกไปแน่นอน อีกอย่างต่อให้ละครเรื่องนี้เริ่มฉายตามกำหนดการเดิน ก็อาจจะกู้ภาพพจน์กับชื่อเสียงของคุณไม่ได้ แต่เขามาเสียชีวิตหลังจากที่ละครเรื่องนั้นเริ่มฉาย มันจะต่างออกไป คุณจะบอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่จะเล่นงานฉันหรอคะ วิเคราะห์ได้เร็วมาก ไม่เร็วเลย พวกเราไปตรวจดูกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลและบริเวณใกล้เคียงแล้ว ไม่พบเบาะแสอะไร โกดังแถบชานเมือง กับบริเวณแถวนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดที่ใช้งานได้เลย ความคืบหน้าเลยช้ามาก แม้แต่เจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยของโกดัง ก็ยังไม่รู้เลยว่าคนคนนั้นเข้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ในเมื่อไม่รู้ว่าเขาเข้าไปตอนไหน แล้วเจ้าหน้าที่รู้ได้ยังไงคะว่าเขาอยู่ในโกดัง เจ้าหน้าที่บอกว่าเขาได้กลิ่นเหม็นน่ะ กลิ่นศพเหรอคะ เวลาที่เขาเสียชีวิตคือ สองสาม วัน ในโกดังนั้นอุณหภูมิต่ำ ความเร็วในการเน่าเปื่อยจะลดลง ไม่มีทางได้กลิ่นเหม็นของศพหรอกค่ะ ที่เขาได้กลิ่นน่าจะเป็นกลิ่นยาบนตัวผู้ตายมากกว่า แต่ตอนที่ฉันกับผู้กองจางไปถึงผู้ตายไม่มีกลิ่นยาอยู่บนตัวแล้ว เจ้าหน้าที่โกหกเหรอคะ ผู้กองจางสอบปากเขาแล้ว ไม่พบร่องรอยการโกหก แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่แน่ใจเรื่องของกลิ่นจริงๆ ดูศพกันพอสมควรแล้วพวกเราออกไปกันเถอะค่ะ ค่ะ เอ๊ะ เป็นอะไรเหรอคะ รอยจำรอยช้ำเลือดที่เกิดหลังจากเขาตายหรือว่ามีอยู่ตั้งแต่แรกเหรอคะ ไม่ใช่รอยช้ำเลือดหรอกค่ะ ปานอะคนที่ฉันช่วยไว้ไม่มีปานบนหน้านะคะ ตอนนั้นศีรษะเขาได้รับบาดเจ็บรุนแรง ฉันสำรวจใบหน้าเขาในระหว่างปฐมพยาบาล ถ้าบนหน้าเขามีปานที่เห็นชัดขนาดนี้ไม่มีทางที่ฉันจะจำไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างที่คุณบอกจริงๆ แสดงว่ายังไม่ทราบที่อยู่ของคนที่คุณช่วยชีวิตเอาไว้จริงๆ ถ้าอย่างนั้นทำไมผู้ชายคนนี้ถึงมีอาการบาดเจ็บเหมือนคนที่คุณช่วยไว้กันนะ ฉันเราทำงานรับมือกับคนตายมาหลายปี ไม่เคยกลัวเวลาเห็นคนตายเลย แต่มีแค่ครั้งนี้ที่ผู้ตายเกี่ยวข้องกับเรา จุดประสงค์ของคนพวกนั้นคืออะไรกันแน่ ทำไมถึงใช้การตายของคนอื่นที่ดูไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรามาใส่ร้ายเรานะ อย่าเพิ่งคิดมากเลยค่ะ ฉันจะพยายามบอกความคืบหน้าของคดีให้คุณรู้มากที่สุดเท่าที่ขอบเขตหน้าที่ของฉันจะทำได้ ที่เหลือคุณต้องระวังตัวด้วย อย่างน้อย ก่อนที่จะรู้ผลสรุปของคดีนี้คุณไม่ คุณจะไม่ถูกทางตำรวจสอบสวนหรือตรวจสอบใดๆทั้งสิ้น รบกวนด้วยนะคะ หมอเฉิน เป็นหน้าที่ฉันอยู่แล้วค่ะ สายแล้วคุณกลับไปทำงานเถอะ ถ้ามีความคืบหน้าอะไรฉันจะรายงานไปอีกทีค่ะนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ในที่สุดฉันก็เจอหมอผู้หญิงในวงการแพทย์ที่เหมือนกับฉันสักที เขานิสัยดีกว่าคุณเยอะเลย เป็นผู้หญิงโรคจิตแบบคุณตรงไหนล่ะ ฉันก็ไม่ได้โรคจิตใส่คุณนะ ฉันเดาว่าเป็นเธอตั้งแต่ตอนที่คุณปู่โมบอกว่ามีหมอผู้หญิงคนหนึ่งซื้อโครงกระดูกของน้องชายฉันไปแล้ว อะไรกัน ของที่ให้ไปแล้วคุณอยากเอาคืนเหรอ ฮะ โอ๊ย คุยกับคุณไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ ได้เวลาเลิกงานแล้ว ลาก่อน เดี๋ยวนะ ผู้ชายที่ได้รับบาดเจ็บที่เราช่วยไว้วันนั้นหายไปอยู่ไหนแล้วล่ะ หลังเกิดเรื่องทุกคนก็เพ่งเล็งความสนใจมาที่เรากับใบรับรองแพทย์ของและรายงานการผ่าตัดที่ถูกปลอมแปลง ไม่มีใครสนใจคนที่ควรถูกสนสนใจเลย เรามั่นใจว่าคนคนนั้นบาดเจ็บจริงๆ แต่เขาหายตัวไปภายใต้สายตาของคนอื่นได้ยังไงกัน ตอนนี้สังคมกำลังต่อว่าเรา ถ้าเราอยากขอดูกล้องวงจรปิดที่สี่แยกกับโรงพยาบาลในวันนั้น คงเป็นไปไม่ได้ ซ้ำยังจะยิ่งเป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่นทำให้เรื่องลุลาน เกินกว่าขอบเขตที่เราจะรับมือได้ บางทีวิธีที่ดีที่สุดในตอนนี้คือรอดูผลการสืบสวนจากเฉินเจียเสียแล้วล่ะ เฮ้ย ช่างเถอะ เลิกคิดก่อนแล้ว กัน เดี๋ยวต้องเตือนพ่อกับแม่ให้ระวังตัวกันหน่อย วันต่อมา เชิญเข้ามาครับ อ้าว เธอเองเหรอ มาหาฉันมีธุระอะไรล่ะ ฉันจะเริ่มรับคนไข้ใหม่แล้วค่ะ หัวหน้ามีคำแนะนำอะไรไหมคะ ทำไมอยู่ๆถึงอยากทำงานได้เนี่ย อะไรคืออยู่ๆก็อยากทำงานคะ เรื่องนี้เกี่ยวกับอนาคตในหน้าที่การงานของฉันเลยนะคะ ฉันต้องใส่ใจอยู่แล้ว เธอจะทำยังไงล่ะ พยายามสร้างภาพพจน์ที่ดีให้ตัวเองค่ะ เธอไปมีภาพพจน์ที่ดีกับเขาตอนไหน อย่าพูดจาทำร้ายจิตใจฉันได้ไหมคะ พูดตามตรง ก่อนหน้านี้ฉันไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้เลย แต่พอดูเรื่องที่เกิดขึ้นช่วงนี้แล้ว ถ้าฉันยังเอาแต่ใจไม่สนใจใครแบบนี้ คงไม่เป็นผลดีกับฉันเท่าไหร่ ยังไงฉันก็ไม่ใช่พวกที่จะปล่อยให้ใครมารังแกตามใจชอบอยู่แล้ว เข้าใจแล้วฉันจะปรึกษาผอ.ดูว่าจะใช้วิธีไหน มาลดผลกระทบของสองเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นกับเธอได้บ้าง ขอบคุณค่ะหัวหน้า ถ้าอยากขอบคุณก็เกาะเรื่องให้มันน้อยๆหน่อย ออกไปได้แล้ว ไปแล้วค่ะ พูดตามตรงจากสถานการณ์ปัจจุบันเราตกเป็นรอง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้เกี่ยวข้องกับเรามาก ถึงจะไม่ได้พุ่งเป้ามาที่เราตรงๆ แต่ก็ดูตั้งใจทำให้เราตกที่นั่งลำบาก รู้สึกเหมือนคนคนนั้นกำลังทดสอบเรา แต่ไม่ได้คิดจะเปิดศึกกับเราจริงๆ ลองคิดดูดีๆแล้ว ถ้าอีกฝ่ายคิดจะเล่นงานเรา ถึงตายก็ทำได้ แต่พวกเขากลับไม่ทำ นี่เป็นเหตุผลที่เรายังไม่ลงมือทำอะไร ช่วงนี้เพื่อแก้ไขสถานการณ์ แต่เราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้อีกต่อไปแล้ว เราจะยืนอยู่ที่เดิม รอให้คนคนนั้นตั้งตัวได้แล้วกลับมาเล่นงานเราไม่ได้ เลิกคิดเรื่องนั้นก่อนแล้วกัน เย็นนี้นัดเสี่ยวอานกับลัวเวยมากินข้าวที่บ้านดีกว่า ตอนเย็น มาถึงกันแล้วเหรอครับคุณนาย รบกวนลุงเฉินกับป้าหลิวด้วยนะคะ เป็นหน้าที่ของพวกเราอยู่แล้วครับ คุณหยางคุณอานเชิญเข้ามาเลยครับ คฤหาสน์ของประธานเหอของฉันใหญ่จังเลยค่ะ คุณลุงพ่อบ้าน ว้าว เพื่อให้คุณนายน้อยกับคุณนายได้อยู่สบาย คุณชายได้ตั้งใจสร้างที่นี่ให้กว้างขึ้นนะครับ ถ้าคุณอานชอบ แวะมาเที่ยวบ่อยๆได้นะครับ หรือจะมานั่งพักชั่วคราวได้ <laughs> ฉันดูก็พอแล้วล่ะค่ะ ไม่รบกวนชีวิตอันแสนสุขของพี่ฉินกับประธานเหอของฉันหรอกค่ะ ฉินอีเยได้มีชีวิตอย่างที่ผู้หญิงทุกคนใฝ่ฝัน แล้วในฐานะเพื่อนเราควรดีใจกับเธอสิ แต่ทำไมพอกลับมามองตัวเองที่ทั้งจนและไม่มีอะไรเลย ถ้าบอกว่าไม่อิจฉาเลยก็คงเป็นการโกหก รู้เว้ย เป็นอะไรไป เปล่าหรอก ฉันเพิ่งมาครั้งแรกเลยตื่นเต้นนิดหน่อยน่ะ เชี่ยวหยานมีเพื่อนนิสัยดีๆหลายคนเลยล่ะ ไว้มีโอกาสพวกเรามาทำความรู้จักกันไว้นะ ถ้ามีผู้ชายที่มีความรับผิดชอบและช่วยแก้ไขปัญหาของเธอกับครอบครัวได้ คงจะดีกว่าให้เธอแก้ปัญหาเองเยอะเลย อีเย่ ขอบคุณนะที่เธอใส่ใจฉันขนาดนี้ เข้าไปกันเถอะ เชี่ยวหยานกับตัวเล็กใกล้กลับมาแล้ว ห้องรับแขก พี่หยุนซาน พี่ว่าประธานเหอของฉันกับคุณโมใครดีกว่ากันคะ อืม จะเทียบยังไงดีล่ะ คนหนึ่งเป็นพี่รองฉัน อีกคนก็เป็นสามี ฉันเทียบไม่ได้หรอกนะ อ่า พี่หยุนซาน ฉันอิจฉาพี่จังเลย รบกวนเธอช่วยคิดสักนิดนะ ว่าพี่หยุนซานของเธอกำลังท้อง อย่าทำอะไรโดยไม่คิด พี่หยุนซาน ขอโทษนะคะ ฉันลืมไป ไม่เป็นไรหรอก ฉันชอบนิสัยเธอมากเลยล่ะ ฉันก็ชอบพี่เหมือนกันค่ะ พี่ดูสวยแล้วก็ยังเป็นกันเองอีกด้วย เธอชมฉันขนาดนี้ คุ้มค่ากับที่ฉันให้ป้าหลิวเตรียมของหวานกับมื้อเย็น ไว้ให้ตั้งแต่รู้ว่าพวกเธอจะมาแล้วล่ะ ถ้างั้นฉันชมอีก พี่จะยอมให้ฉันกินข้าวทุกวันเลยไหมคะ พี่จุนซาน ได้สิ ฟันไปเถอะ ฉันยังไม่อนุญาตเลยนะ พี่ฉิน พี่ไม่รักฉันแล้วเหรอ ไม่รักนานแล้วเนี่ย เธอเพิ่งรู้ตัวตอนนี้สายไปแล้วนะ อ่า จริงสิ นี่อย่างโรเวยเพื่อนสนิทฉัน เป็นหมอสตินลิเวช ว่าจะแนะนำให้พวกเธอรู้จักกันแล้ว แต่ไม่มีโอกาสสักที สวัสดีค่ะ คุณเหอ สวัสดีค่ะ พวกเธอสองคนคุยกันไปนะ เดี๋ยวฉันพาเสี่ยวอานไปดูในครัวหน่อย รัวเวยไม่ใช่คนเก็บตัว ยุนซานก็ชวนคุยเก่ง คงไม่มีอะไรต้องห่วง ห้องครัว ป้าหลิว เย็นนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ ว่าแต่ทำอาหารเยอะขนาดนี้พวกเราจะกินหมดไหมเนี่ย หมดสิคะ เดี๋ยวคุณชายพาเพื่อนมาด้วยอีกค่ะ ป้าเลยเตรียมไว้ให้พวกคุณเยอะหน่อย คุณนายคะ คุณกับคุณอานรีบออกไปเถอะค่ะ ในห้องครัวมีแต่ควันกับกลิ่นน้ำมัน พี่ฉิน ชีวิตประจำวันของพี่เหมือนในละครเลยล่ะ เหมือนละครที่ไหนกัน ก็เหมือนแต่ก่อนนั่นแหละ ไม่อยากฟังที่พี่พูดแล้ว พี่ไม่อยู่ในสถานการณ์เดียวกับฉัน พี่ไม่เข้าใจหรอก ยังอยากกินอยู่ไหม พี่แกล้งฉัน โอ้โอกินข้าวก่อนแล้วค่อยอิจฉาต่อนะจ๊ะ ฉันก็อิจฉาพวกเศรษฐีอยู่ทุกวันเหมือนกัน ขอแนะนำให้รู้จักนี่คงชิวชิงเพื่อนสนิทผม สวัสดีครับทุกคน ว้าวหนุ่มหล่อ อยากเข้ามามองใกล้ๆสักหน่อย นะ ฉันอยากมองมากค่ะ แต่กลัวว่าถ้ามองต่อไปจะโดนหาว่าบ้าผู้ชายเอา พูดอย่างกับตอนนี้ไม่ใช่ ทุกคนมากินข้าวกันเถอะ ผมนั่งตรงนี้ได้ไหมครับ ได้ค่ะ ได้ ถึงเราจะอยากเป็นจุดสนใจของทุกคนแล้ว ก็ทำให้คนอื่นยิ้มได้ง่ายๆแบบเสี่ยวอัน แต่เราไม่มี เราไม่ได้ดึงดูดผู้คนเก่งขนาดนั้น เพื่อนของเหอเชียวหยางต้องรวยมากแน่ๆ เราเคยอิจฉาฉินอี้เย่ผู้อยู่พักหนึ่งที่เธอได้แต่งงานกับเหอเชียวหยาง แล้วก็หวังว่าสักวันเราจะได้เจอกับผู้ชายแบบนี้บ้าง หลายปีมานี้เราทำเพื่อคนในครอบครัวมามากแล้ว ถึงคราวที่เราต้องทำเพื่ออนาคตของตัวเองบ้างแล้วล่ะ ชีวิตตอนนี้ยังไม่ดี ไม่เป็นไร เราจะไม่ขโมยหรือแย่งของของใคร จะตั้งใจทำงาน ตั้งใจใช้ชีวิต สักวันต้องมีสักวันที่ชีวิตมีความสุขแน่นอน <laughs> พี่ลอง พี่ตกกระป๋องแล้วล่ะเนี่ย ตัวเล็ก มีแค่พี่สะใภ้อยู่ในสายตาคนเดียวเลย <laughs> แค่สอนให้เขารู้จักวิธีจีบสาวแต่เนิ่นๆอนาคตก็จะขายออกแล้ว ฮะ